เดี๋ยว หลายดอกอยู่ทั่วครับ เสีย ครับก็สวัสดีตอนบ่ายๆครับผมมื้อนี้มาเลาะป่าเลาะโคกตอนบ่ายเนาะเมื่อเช้านี้ฝนตกครับผม เนี่ยตกฮอดเที่ยงเลยตกลิ้นๆครับผม ป่าชุ่มเลยครับ ก็เลยมาเลาะโคกครับผม ตอนนี้ฝนก็หยุดละมากับ แม่โชกุนครับผม ไปลองหาเบิ่งครับ
สวัสดีเจ้า
นี่มองผมเก็บเมื่อวานนี่ครับนี่ นี่นี่นี่โผล่ขึ้นมาอีกแล้ว นี่ครับผม ใหญ่ขึ้นมาหน่อยหนึ่ง นี่บ่ สองดอก อืม นี่ อันนี้น้อยโพดเอาไว้ก่อน สองดอกครับ เป็นเห็ดนาแหล่ครับผม ดอก อืมครับ สองดอก นี่ครับผม ดอกใหญ่แล้ว นี่ ดอกนึง ดอกใหญ่ก็มีครับดอกน้อยก็มีนี่ ดอกน้อยนี่เอาไว้ก่อนครับ นี่กำลังงามครับผม นี่อู้ สองดอกครับผม อีกดอกนึง นี่ครับ ฝนตกใส่ครับผม ใหญ่เร็วเติบ
อืมนี่กำลังอ่อนๆคุณ
เออ ดอกเล็กๆเอาไว้เด้อ
เล็กๆไม่เอา
ดอกเล็กๆเอาไว้ก่อน เห็ดมันบ่โผล่ครับใบตองมันหนา เคลียร์ ดอกนึง นี่ครับ สองดอก
อืมมันจะอยู่โซนที่เอ็มหาให้หมด แต่เมื่อกี้พี่เจอแต่ดอกน้อยๆ
เอาได้ครับ กำลังแกง หวานๆครับแกงแซ่บดอกน้อยๆ ปกไว้คือเก่า
ไปดมเห็นเนาะ
ได้ซ้ำนี่ครับผม เอ้าเดี๋ยวยังเลาะเบิ่งอีกครับ ตรงนี้ก็ดอกน้อยยังหลายอยู่บ่ทันได้ใหญ่ครับ นี่น้องแพงพอแล้ว <laughs> เห็ดหยัง
เห็ดโคก
โอ้เห็ดโคกออกครับผม
เออนี่นี่เอาเลย
นี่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  เห็ดโคก
โอ้
เห็ดโคกหรือว่าเห็ดขาตั้มนั่นแหละ
นี่
แบบนี้ครับผม เนี่ย เอาแกงแซ่บเพื่อกันเห็ดโคกอ่ะ เก็บครับเอา กระตาได้หลายบ่เบิ่งดู
เห็ดโคกนะ
น้องแพงได้เป็นเห็ดโคกครับผม ผมได้เห็ด เห็ดน้ำหมาก นี่ครับผม ดอกเดียวครับ นี่ นี่ดอกหนึงครับผม อืมดอกงามเลยครับ นี่ครับผม เห็ดขอนขาวครับผม สองดอก นี่ กินได้ครับผม ยังหาเรื่อยๆครับผม เห็ดมันยังไม่ทันได้ออกทั่วนะครับฝนกำลังตก แม่นยัง ต้องหาดอกแรกให้พ่อก่อนพี่น้องครับผมจังเคลียร์นะ แต่พอเห็นดอกก็ไม่รู้ว่าจะเคลียร์จังได เอาหาไปเรื่อยๆครับ เห็นแล้วดอกนึง ขาหัก เห็ดน้ำหมากครับ แต่ว่ามัน ถึกฝน อู้แมงบงกินครับ น้องแพงพ่อเห็ดขอนขาว เก็บเล็มๆพี่น้องครับ พ่อยังก็เอา นี่เด้ เห็ดน้ำหมาก เห็ดกอ สองดอกครับ อันนี้น่าจะเป็นเห็ดกอนะครับดอกดอกแข็งดอกหนา คนละสี ขี้ตมครับมื้อนี้ ห้อยคนมาแล้วครับ
ยังไม่แย่นะคะ
ห้อยเพิ่นทิ้งไว้ครับ โอ้นี่ สองสามดอกครับผม เห็ดแดงน้ำหมาก เดี๋ยว หลายดอกอยู่ทั่วครับ หลายดอก เกือบเปื่อยครับดอกนี้ ดอกน้อย เห็ดเปื้อนแน่มื้อนี้ติดขี้ตม
ได้เบิ่งเห็ดน้ำหมากทุกคน
เห็ดหยัง ขึ้นบ่ได้ครับหินทับ โอ้ย ได้แต่ขาละ เห็ดหยังบ่ได้เห็ด อาจจะเป็นเห็ดโคกครับผม เห็ดโคกน้องแพงได้หลายดอก เห็ดกอครับ นี่ สองดอก สองดอก กำลังงามๆครับ มูนะครับเห็ดอันนี้นะลองเคลียร์เบิ่งอีก มี ดอกน้อยๆครับผม แมงกิน ดอกนึง ดอกนี้ หอยกินครับ นี่บอกหอยเดือนะครับผม กินแล้ว เป็นลางคนก็กินนะครับเนี่ยหอยเดือ เป็นหอยทากชนิดหนึ่งนะครับถ้ามีฝาปิดนี่เพื่อนเอิ้นหอยหอม หอยหอมที่บ่ขมอันนี้หอยเดือนี่ขม
โอ้
นี่
ฮ่า มันคือหลาย
สามดอก อือ
งามอ่ะ
นี่ ติดขี้ดินอ่ะปล่อยไปดอกหนึ่ง
วนหาแถวนั้นก็ยังไม่เจอ
ขึ้นเป็นหมู่ครับเห็ดพวกนี้ หาเบิ่งดีๆ อีกดอกหนึ่ง โอ้สองดอก นี่ เปื่อยครับถึกฝน กำลังขึ้น สองดอกครับ สองดอก นี่ครับ โอ้ยบ่ธรรมดาครับผมเนี่ย เห็ดออกหลายเติบครับ แต่ว่าออกเป็นหม่อง ออกเป็นหม่องเป็นหมู่ครับ เคลียร์หลุด อุ้ย ดอก
อัน จังหวัดก็สองร้อยแม่นบ่จ้ะ
เปื่อยแล้วครับ
อันเอางี้ได้บ่จ้ะเดี๋ยวไป ทางบ้าน ที่เขากางเต็นท์นะคะที่ที่อยู่ตรงข้ามกับที่ตรงมาทางโรงเรียนเลี้ยวขวานะคะมาทางซอยโรงเรียนนะคะแล้วก็จะมีที่เขากาง
สองดอกครับ เห็ดก็เริ่มเท่าครับผม ได้อยู่ปวกกินครับ
เต็นท์เต็นท์ตะกาง อยู่ข้างในแต่ว่าเต็นท์ ก็
นี่ดอกนึง ใบไม้หนาเขาบ่เห็นนะครับ
จ้ะจ้ะเดี๋ยวไปตรงนั้นก็เดี๋ยว
เปื่อย
เดี๋ยวจะ
เปื่อยเบิด ดอกได้ แนมเห็นดอกนึง เกือบบ่เห็นครับ เบิ่งใบไม้หน้าหนาครับผม นี่ดอกเดียว
ได้เห็นยัง
เห็ดโคก โอ้โหเห็ดจมน้ำครับผม เชี่ย สองดอก นี่ครับผม งามๆเลยครับ นี่อีก เห็ดหน้าแร่ สามดอก สามดอก นี่ สองดอก
เดี๋ยวสีม่วงก็
เปื่อยครับฝนตก โอ้ อันนี้เป็นเห็ดโคก เห็ดโคกกระแซบครับผม เนี่ย ขึ้นล้าแล้วครับ อันนี้เป็นเห็ดหาดเหลือง อุ้ย ขึ้นล้าแล้ว อันนี้รสชาติมันออกขมนะครับขมนิดๆพอกินได้ครับหนึ่งกินกับแจ่วแซ่บอยู่ เห็ดที่แก่เลี้ยวแท้ เชี่ยขาวๆมัน คือสิพอสำนี่แหละพี่น้องเลย เริ่มเมื่อยครับ นี่ เห็ดที่ได้ ได้เห็ดหลายอย่างนะครับมื้อนี้ออกหลายชนิดนะครับเห็ดนาแลกับดอกงามๆเลย เพีย ดอกนี้น้ำท่วมครับผม เกิดอยู่ในน้ำ ของน้องแพง เห็ดกอเห็ดน้ำหมาก อู้บ่ธรรมดาครับผม อันนี้ก็แกงมึงไงพูดเลยเนี่ย นี่หมานเติบครับผม อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ได้เพียงเท่านี้ครับผมก็ย่างหาจนทั่วป่าแล้วมันก็ยังออกบ่หลายครับผม ต่อไปนี่ก็ต้องลุ้นว่ามันสิเกิดบ่เอาไว้มื้ออื่นมาเบิ่งใหม่พี่น้องครับผม เนี่ย ถือว่ามันหมานครับ เอาพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
อู้บ่ธรรมดา
โอ้
มันมัน
ตายแล้ว